อยู่กับ Mobile Legends นะครับ อยู่กับ patch หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ patch เนี้ยมีอะไรขึ้นมาใหม่บ้างก็ให้ดูไปคร่าวๆแล้วนะครับ ก็มี Estate นะครับเนี่ยตัวนี้ครับ Estate
Hello, my friend.
แล้วก็ skin Estate นะครับ แล้วก็ skin ลาฟาเอลนะครับ
Hello.
นี่ครับ skin ลาฟาเอลนะครับ แล้วก็ฟังโก้นะครับ ที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน patch ให้ฟังนะครับ ก็ Estate นะครับ ถ้าเกิดใครมีฮีโร่แล้วเนี่ย ก็ซื้อแพ็กเกจตรงนี้นะครับ ตามตาม step ของเรานะครับ นี่ครับ ก็จะเหลือราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เพชรนะครับสำหรับ Estate นะครับ กดซื้อเลยครับ
Hello, my friend.
Hello my friend ก็ซื้อ Estate ไปแล้วนะครับ แล้วก็จัดลาฟาเอลไปหนึ่งตัวครับ หมดตูดแล้วกู นี่ครับลาฟาเอลครับเชียเดี๋ยวเรามาเล่นกันให้ดูกันแน่นอนครับสำหรับสอง skin นี้ครับ เนี่ยว่าจะแจก skin ซะหน่อยเพชรหมดแล้วว้าแย่จัง <laughs> หัวเราะด้วยความชั่วร้ายนะครับ เรามาอ่าน patch หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง ให้ฟังกันนะครับสำหรับคนขี้เกียจอ่านนะครับ เข้าที่ patch เลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดสอง นะครับ จากทีมงานพัฒนานะครับ การแข่งขัน rank นะครับ พวกเรารู้ว่าการจับคู่เจอกับผู้เล่น เอ เอฟ เค นั้นทำให้หัวร้อนกันแน่ๆนะครับ พี่ก็อ่านตามเรื่องพี่ด้วยนะ ด้วยเหตุนี้นะครับ การแข่งขัน rank นะครับ ในเวอร์ชั่น หากมีผู้เล่น เอ เอฟ เค นะครับ ในฝ่ายที่แพ้นะครับ ผู้เล่นฝ่ายแพ้ทุกคนนอกจากผู้เล่นที่ เอ เอฟ เค นะครับ และผู้เล่นที่อยู่ทีมเดียวกับผู้เล่น เอ เอฟ เค จะได้รับการป้องกันคะแนนนะครับ ผู้เล่นจะเป็นทีมเดียวกับผู้เล่นที่มีพฤติกรรม เอ เอฟ เค จะไม่ได้รับคะแนน จะไม่ได้รับคะแนนนี้ และผู้เล่นที่เป็นทีมเดียวกับผู้เล่นที่มีพฤติกรรม เอ เอฟ เค จะไม่ได้รับคะแนนนี้ และพวกเราได้เพิ่มฟังก์ชัน live stream ในเวอร์ชันนี้นะครับ เพื่อให้ผู้เล่นท่านได้สามารถแชร์การต่อสู้ดุเดือดเร้าใจให้กับเพื่อนๆ ได้ปรับปรุงวิธีเลือกเป้าหมายในการต่อสู้และได้ออกแบบฟังโก้ใหม่นะครับ พร้อมทั้งเนื้อหาใหม่อีกมากมายนะครับ ก็ Hero Estate มาครับนี่ครับ ใช้เพชรซื้อ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นแต้มต่อสู้ก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับ พี่ซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ช่างมันครับ Estate ข้ามไปครับ เพราะว่าก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้ามไป ฮีโร่ฟรีประจำสัปดาห์ข้ามไป บิชอปแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสอง skin ที่เข้ามาใหม่นะครับที่ซื้อให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ฟังก์ชันกิจกรรมใหม่นะครับหนึ่งเปิดฟังก์ชัน live stream นะครับสตรีมเมอร์ผู้ stream นะครับเพิ่มนามบัตรสตรีมเมอร์ในนามบัตรข้อมูลผู้เล่นนะครับผู้เล่นตั้งแต่ระดับ master ขึ้นไป สามารถสมัครเป็นสตรีมเมอร์ได้นะครับสตรีมเมอร์สามารถใช้ฟังก์ชัน stream สด เมื่อให้ผู้เล่นท่านอื่นเข้ามาดูการแข่งขันของคุณและยังมีโอกาสรับรางวัลเพชรจำนวนมหาศาลจากผู้ชม อ่าเดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยครับ <laughs> B นะครับเพิ่มรายการติดตามและผู้ติดตามนะครับในหน้าของรายชื่อเพื่อนนะครับไอ้เชี่ยเนี่ยเออติดตามกันได้แล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาขอ add เพื่อนนะครับ สามารถติดตามนะครับสตรีมเมอร์ที่คุณชื่นชอบได้นะครับตามที่ต้องการและเนื่อง และรายชื่อของพวกเขาจะถูกบันทึกไว้ในรายชื่อนี้นะครับ และรายชื่อของคุณก็จะไปปรากฏอยู่ใน รายการผู้ติดตามด้วยนะครับ C ฟังก์ชันถ่ายทอดสดนะครับเมื่อสตรีมเมอร์เปิดฟังก์ชันถ่ายทอดสด ก็จะสามารถถ่ายทอดสดการแข่งขันของตนได้สตรีมเมอร์ผู้ที่ติดตามจำนวนมากจะปรากฏชื่อในสตรีมเมอร์ของตัวเกม และมีโอกาสเป็นซูเปอร์สตาร์อีกด้วยครับจะเป็นดาวแล้ว ยิ่งมีผู้ติดตามเยอะยิ่งมีโอกาสได้รับของรางวัลมากมายนะครับอย่ารอช้าหรือมารอฟังก์ชันใหม่กันเลยครับอ่ะเอาที่สบายใจอ่ะ เพิ่มอันดับสตรีมเมอร์ครับ popular นะครับและอันดับแฟนคลับ แล้วเรามาดูกันเถอะว่า ซูเปอร์สตาร์แห่ง เอ็ม แอล บี บี จะเป็นใคร เพิ่มหีบสมบัตินะครับในการดู live stream เมื่อรางวัลสะสมถึง สามพัน ในการแข่งขันในรอบเดียวผู้ชมทั้งหมดสามารถรับรางวัลหีบสมบัติ ในระยะเวลาถอยหลังรับสูงสุดห้าครั้งต่อวัน หุย มีหีบสมบัติให้ด้วย เราต้องไปเปิด stream กันแล้วล่ะ เมื่อเปิดหีบสมบัตินะครับโอกาสได้รับ emblem ต่อสู้ตั๋วการ์ดทดลองการ์ดคูณสองเท่าชิ้นส่วน skin หรืออื่นๆ เพิ่มฟังก์ชัน Facebook Live Stream นะครับในการตั้งค่ากดปุ่มเงื่อนไขแต่พี่ว่าแม่งน่าจะ lag ว่ะคืออย่างขนาดโปรแกรม โอ บี เอส ยัง lag เลยแต่พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับต้องไปลองดูกันเพราะว่าการ stream เนี่ยมันก็จะใช้เน็ตนะครับถ้าเราเล่นเน็ตโทรศัพท์ถ้าไม่ใช่เป็นเน็ตบ้านเนี่ยแล้ว stream ลงไปด้วยเนี่ย มันก็จะยืดยืดอืดๆนะครับถ้าเน็ตไม่แรงพออันนี้ใครเน็ตแรงก็จัดไปครับส่วนพี่เน็ตกากครับ สี่นะครับ หน้าต่างตั้งค่านะครับเพิ่มปุ่มเงื่อนไขให้บริการและนโยบายต่างๆในบัญชี ห้า สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกแสงดาวครับเมื่อโอกาสลดชดเชยเช็คอินหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เพิ่มโอกาสชดเชยการเช็คอิน คืออะไรวะ หกนะครับการแข่งขัน rank หากมีผู้เล่น เอ เอฟ เค ในฝ่ายใดผู้เล่นฝ่ายแพ้ทุกคนนอกจากผู้เล่นมีพฤติกรรม เอ เอฟ เค และผู้เล่น ที่อยู่ทีมเดียวกันและผู้เล่น เอ เอฟ เค จะได้รับการป้องกันเออเวลาจะแพ้เราก็ให้เพื่อนคนหนึ่ง เอ เอฟ เค ให้มึง เอ เอฟ เค ไปเลยเสียดาวเป็นคนเดียว <laughs> อีกสี่คนไม่เสียเฮ้ยเราไปเป็นทีมเราต้องทำงานกันเป็นแก๊งเลย แม่งเอ้ยสอนความชั่วร้ายพวกมันอีกแล้ว <laughs> นะแบบไอ้ทีมสู้ไม่ได้โดนโดนไล่ฆ่าหนักๆนี่ยืน เอ เอฟ เค ไปเลยคนหนึ่งยอมเสียดาวไปเป็นเดอะสตาร์ไปคนหนึ่ง <laughs> หก หก เจ็ด เพิ่มภาพแชร์พื้นหลังของไทเกียวคาริน่าฟังโก้แล้วก็อัลฟานะครับ แปดนะครับ Arena Contest Fashion Show นะครับผู้เล่นที่เข้าร่วม Arena สามารถเปลี่ยน skin ที่มีทุกเมื่อได้ที่มีได้ทุกเมื่อฮะ เข้าร่วม Arena สามารถเปลี่ยน skin ที่มีได้ทุกเมื่อยังไงวะเปลี่ยน skin ที่มี สี่นะครับการปรับปรุงฮีโร่นะครับเมื่อเพิ่มเอฟเฟกต์เสียงและ รวมถึงเสียงเมื่อถูกฆ่าของอัลฟานะครับอีซุนชินนะครับเนี่ยเปลี่ยนชื่อไปแล้วเป็นอีซุนชินแล้วนะครับเป็นมอสคาร์ฟจอห์นสันไซคอป การแก้ไขอธิบายบาง skill ปรับปรุงฟังโก้นะครับอย่างที่บอกไปใน patch ที่แล้วนะที่ที่ที่คลิปที่แล้วนะครับที่พี่บอกไปก็คือ ฟังโก้นะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับจากสี่ร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบแต่ก็ตันที่หกร้อยเท่ากันนะครับแต่พื้นฐานตอนต้นเกมจะแรงมากครับโซ่สั้นแต่กระชากแรงครับ แล้วก็ เนี่ยถ้าเทียบดูเห็นป่ะ skill level หนึ่งสี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ulti อ่า skill level หกเนี่ยแค่เพิ่งหกร้อยแรงเพิ่มอีกห้าสิบเองคือเขาเพิ่มปรับพื้นฐานให้มันแรงขึ้นเยอะเลยอะ แล้วก็ขึ้นความโกรธนะครับก็แรงขึ้นนะครับจากสองร้อยสี่สิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ จากตันสามร้อยเก้าสิบก็เป็นสี่ร้อยนะครับอันนี้แรงขึ้น หงอคงนะครับสามารถควบคุมร่างหงอคงผ่าน ยู แอล ได้แล้ว ยู แอล คืออะไรพี่ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องเข้าไป test ในเกมนะครับ โหมดอัตโนมัตินะครับจะโจมตีบริเวณเป้าหมายที่ใกล้เคียงของร่างแยกนะครับจะไม่ตี monster creep ป่าโหมดติดตามจะคอยติดตามเหมือนกับ แบบเก่านะครับ ไทเกียวนะครับก็ปรับความสามารถให้โหดขึ้นนะครับเพิ่มความสามารถของ skill แรกให้แรงขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับจากสามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็เบนนะครับพี่เบนนี่ปรับความโหดเหี้ยมใน patch นี้นะครับ skill แรกแรงขึ้นนะครับ จากสามร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าถึงห้าร้อยนะครับแล้วก็ดาบฉลามปีศาจนะครับก็คือ skill ทักษะติดตัวเขา skill แจ๊ะนั่นแหละ ก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ต้องบอกว่าแจ๊ะมามีดุ้งอะ ความเสียหายพื้นฐานของมานาทอเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับมานาทอเห็นป่ะ ความเสียหายพื้นฐานเพิ่มขึ้น ยี่สิบ แต้ม มาดูที่จอห์นสันนะครับ โดน nerf ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เพิ่มทักษะ skill แรกนะครับ ให้เอฟเฟกต์ลดความเร็วพื้นฐานเนี่ย จากการใช้ skill Iron Chat นะครับ skill แรกเนี่ยทุบเนี่ยจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti เนี่ยโดน nerf ไปนะครับ จาก stun หนึ่งอ่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีนะครับ ถึง หนึ่งจุดห้า วินาทีเป็น ศูนย์จุดห้า วินาทีถึง หนึ่งจุดหนึ่ง วินาที หนึ่ง วินาทีเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง อีก รัวเหลือเกิน มาดูที่อัลฟานะครับ Frost Swing นะครับ เอฟเฟกต์ฟื้นฟูที่ได้รับเมื่อโจมตีศัตรูเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า แต้มนะครับ ไซคอปความเสียหายพื้นฐานของ skill ไซคอป skill แรกนะครับ ดาวเคราะห์มฤตยูเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็น สองร้อย ถึง สองร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็มี R นะครับ skill น้ำแข็งนะครับ ฝนน้ำแข็งปกติเนี่ยเลเวลหนึ่งเขาก็จะลด speed สามสิบ นะครับ สามสิบสอง สามสิบสี่ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับเป็น สี่สิบ ทุกเลเวลนะครับ ก็คืออัพแค่หนึ่งก็พอแล้ว เออ อัพแค่หนึ่งก่อนแล้วก็อัพ อัพ แต่ปกติเขาก็อัพ อ่า ธนูน้ำแข็งเนี่ย ไว้ที่หลังสุดอยู่แล้วครับ ส่วนมากก็จะอัพ skill แรกซะมากกว่า อักใครนะครับ แก้ไขเกียร์แนะนำ ไม่ต้องแก้ไขก็ได้ครับ เพราะไม่มีใครใช้ครับ <laughs> แก้ไขปัญหารถถังเนื้อสดไม่สามารถกดศัตรูให้ติดกำแพงได้ อ๋อ รถถังเนื้อสดเนี่ย เอาจริงๆแล้วพี่นึกถึงการ์ตูนเรื่องนารูโตะเลยครับ รถถังมนุษย์นะครับ ถ้าใครเคยดูจะรู้จักรถถังมนุษย์ มาดูที่ชูนะครับ แก้ปัญหา skill วิถีแห่งมังกรไม่สามารถทำให้ศัตรูอยู่ในตำแหน่งที่กำหนดได้ นาตาเลียนะครับ แก้ไขปัญหาเมื่อซ้อนอยู่ใน เมื่อซ้อนเฉยเลย เมื่อซ่อนอยู่ในโพรงหญ้านะครับ แต่ศัตรูใกล้เคียงสามารถ มองเห็นเครื่องหมายอัศเจรีได้ ฮะ แก้ไขปัญหาเมื่อซ่อนอยู่ในโพรงหญ้า แต่ศัตรูใกล้เคียงสามารถ มองเห็นเครื่องหมายอัศเจรีได้ เฮ้ย ศัตรูมันก็ต้องมองเห็นได้นะ ศัตรูมองไม่เห็น ยังไงวะ งง แฟนนี่นะครับ เนี่ย ในนี้เขาเขียนว่าแฟนนี่ ในนู้นเขียนแฟนนี่ เอา เอาเข้าไป <laughs> ปรับปรุงความรู้สึกของ skill ปรับปรุงความรู้สึก ความรู้สึกของ skill skill มีความรู้สึกด้วยเหรอวะเนี่ย เช็ดเข้ <laughs> กูไม่กล้ากดแรงนะเดี๋ยว skill เจ็บ <laughs> โอ้ ห้านะครับ แก้ไขสนามต่อสู้นะครับ ไอเทมต่อสู้ skill ต่อสู้ ปรับปรุง เกี่ยวกับสนามต่อสู้นะครับ หนึ่ง แก้ไขปัญหาความแตกต่างผู้เล่นต่อสู้ ต่อไปเมื่อจับคู่กับเพื่อนนะครับ สามารถเล่นได้กับเพื่อนที่มี rank ต่างกัน ไม่เกินสอง rank นะครับ โอ้โหมดจับคู่จะโดนกำหนดแล้วห่างกันไม่เกินสอง rank นะครับสองนะครับตอนนี้ตำแหน่งล้อของ skill ที่ได้รับการแก้ไขบนหน้าจอซึ่ง รับประกันได้ว่าทุกปุ่มเสมือน เมื่อใช้ skill พื้นที่ การลากจะไม่ไปไกลกว่าหน้าจออ๋อหน้าเขาเขาน่าจะบังคับไม่ให้ลากไปถึงอีกอันหนึ่งอย่างเวลาพี่เล่นยีซันชินพี่ชอบลากไปยาวๆอ่ะ เออพี่ชอบลากไปไกลโพ้นเลยประมาณนี้สามนะครับตอนนี้เมื่อถูกโจมตี monster ป่าแม้ว่า monster จะอยู่ในพงหญ้าก็สามารถมองเห็นได้นะครับ อ่าใช่มันจะแบบเวลาเราตีแล้วเราลากมันเข้าป่าเราจะมองไม่ค่อยเห็น monster นะครับสี่เพิ่มประสิทธิภาพของ เพิ่มประสิทธิภาพของตัวบ่งชี้ skill ห้าเกาะ และต้านทานเวทของ minion ที่ได้รับการเพิ่มประสิทธิภาพจากหลอดเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มประสิทธิภาพตรรกะ การเลือกเป้าหมายของ skill basic โจมตี A การเปิด basic โจมตีครั้งสุดท้าย basic โจมตีจะเลือกฮีโร่ที่อยู่ขอบเขตไปเล็กน้อยเมื่อการโจมตีครั้งสุดท้ายและ basic การโจมตีจะโจมตีฮีโร่ที่อยู่ในขอบเขตก่อน B skill จะโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำที่สุดในขอบเขตก่อนนอกจากเป้าหมาย ด้วยตัวเอง C เพิ่มประสิทธิภาพการล็อกฮีโร่ลบโจมตีแตะที่อวตาร ตอนนี้เมื่อแตะที่อวตารมีเพียงผลล็อกฮีโร่เท่านั้นและแตะที่แตะ อีกครั้ง เพื่อปลดล็อกและ อวตารที่ปรากฏจะถูกล็อกตามอันดับ ไม่ถูกสุ่มเปลี่ยนเหมือนอันเก่า หก การเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆ หนึ่งกำหนดเองโหมดกำหนดเองนะครับมีการเพิ่มตำแหน่งผู้สังเกตสามตำแหน่งในโหมดดับปิกเฮ้ย นี่แหละ Observer ครับมีตำแหน่งผู้สังเกตครับเราสามารถเข้าไปพากสดแล้วครับเดี๋ยวเราจะจัดให้น้องๆตีกันเองแล้วเราก็จะพากอย่างเดียวครับ เออเนี่ยน่าจะมีมาตั้งนานแล้ว ผู้สังเกตการนะครับเพราะว่าพี่ไปคุยกับเขาอยู่เหมือนกันครับก่อนหน้านี้ไปขอเขาอยู่ครับบอกอยากอยากได้แบบเนี้ย แหม่จัดให้ทันตาเห็นนะครับ สองประวัติการพูดคุยนะครับจะถูกลบเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์เออลบลบไปบ้างก็ดีนะ การแสดงอัตราชนะและจำนวนรอบของผู้ชนะ ของผู้อ้าว อ่านผิดเลยการแสดงอัตราชนะและจำนวนรอบของผู้เล่นจะแสดงตลอดเมื่อเลือกฮีโร่ในโหมดแรงค์นะครับ และจะแสดงตามภาษาของผู้เล่นนะครับอ๋อแสดงเองโดยที่เราไม่ต้องไปกดโชว์นะครับ เขาก็เรียกว่าประจานความหน้าด้านของตัวเองครับว่าฮีโร่กากยังเสือกจะเล่นอีกอะไรประมาณนี้เล่นแพ้เยอะมึงก็หน้าด้านเล่นเนอะอะไรประมาณนี้ ปรับปรุงการตัดสินรางวัลนะครับสำหรับผู้เล่น เอ เอฟ เค รวมถึง การขึ้นเตือนพฤติกรรมผู้เล่น เอ เอฟ เค ห้านะครับเพิ่มประสิทธิภาพทีมหกแก้ไข หน้าต่างแก้งแต้ง <laughs> หน้าต่างการ ออกจากเกมนะครับผู้เล่นต้องพิมพ์ quit นี่ก่อนถึงจะสามารถส่งคำร้องออกจากทีมได้โอ้ต้องออกทีมต้องพิมพ์อย่างนี้ด้วยเตะออกก็หมดเรื่องแล้ว เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มประสิทธิภาพการเตือนระบบในส่วนต่างๆของทีมนะครับเมื่อผู้เล่นเปลี่ยนแปลงนะครับหรือทำการแก้ไขส่วนของทีมที่มีการแจ้งเตือนเจตนามากขึ้นนะครับ เริ่มขี้เกียจอ่านแล้วเหมือนกันเห็นไหมคนอ่านยังขี้เกียจอ่านแล้วเลย เพิ่มประสิทธิภาพ ฟังก์ชันนะครับการเชิญเพื่อนเข้าทีม หน้าต่างข้อมูล ผู้เล่นนะครับจะแสดงข้อมูลทีม ผู้เล่นที่มีสมาชิกทีมจะแสดงชื่อทีมข้างหน้าและผู้เล่น ระหว่างต่อสู้ โอ้จะแทงแสดงชื่อทีมในแมปด้วยเหรอ อิเชีย มึงจะโชว์อะไรขนาดนั้น <laughs> ถามบ้างไหมว่ากูอยากโชว์เวลาแพ้เนี่ย หกนะครับการจัดอันดับนะครับอันดับ top นะครับ ทีมจะถูกจัดอันดับโดยคะแนน เจาะคะแนนต่อสู้คะแนนเจาะสู้ <laughs> ก็เขียนมาคะแนนเจาะสู้คะแนนต่อสู้ของทีมในซีซั่น ห้าพัน ทีมแรกจะติดอันดับและหนึ่งร้อยทีมแรกจะได้รับรางวัลมากมายทีมต่อสู้ จะคิดมีสมาชิกครบห้าคนและร่วมต่อสู้แรงนะครับ แต่ละต่อสู้ และต่อสู้มากกว่ายี่สิบรอบทีมเดียวกันจะได้รับรางวัล เดียวกันนะครับแต่จะได้เฉพาะผู้เล่นที่เข้าร่วมต่อสู้แรงนะครับ พร้อมอย่างเงี้ยหยิกก็ไม่ได้เดี๋ยวหยิกแม่งไม่เคยเล่นเลยอ่ะ <laughs> เออหยิกแม่งเข้าทีมมาแม่งแบบว่าเข้ามาเฉยๆอ่ะเออเข้ามาเอาชื่อแล้วก็ไม่เคยเล่นเลยใส่หัวไปซะ <laughs> โอ้ไล่พี่หยิกในตำนานได้ยังไงใช่ไหม และแข่งมากกว่ายี่สิบรอบเท่านั้นนะครับ B นะครับรางวัลนะครับสมาชิกแต่ละคนตั๋ว สามพัน นะครับ อวตารมงกุฎกษัตริย์ถาวร มันคืออ๋อกรอบครับได้กรอบด้วยครับทีมได้กรอบด้วยครับอันดับหนึ่งครับ อันดับสองนะครับ สองพัน ตั๋วนะครับ แล้วก็อวตารนะครับกรอบ อัศวิน เฮ้ยโอ้ยมีกรอบหลายอันนี่หว่าอันดับหนึ่งได้มงกุฎกษัตริย์นะครับอันดับสองได้คทาแห่ง แห่งขยุกนะครับแห่งขยุกขยุกนะครับ อันดับสามอันดับสามครับอัศวินกางเขนนะครับ อันดับสี่นะครับสี่ถึงยี่สิบ หนึ่งพัน ตั๋วครับอันดับห้านะครับไอ้ไม่ใช่อันดับห้า ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยครับได้ห้าร้อยตั๋วครับอันดับ อันดับหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยนะครับได้สามร้อยตั๋วนะครับอันดับห้าร้อยถึงห้าพันนะครับได้หนึ่งร้อยตั๋วนะครับอันดับ top นะครับทีมจะ refresh ทุกวันนะครับตีห้านะครับเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับเวลาซีซั่นนะครับเหมือนกับซีซั่น rank นะครับคะแนนจะถูกนับ และ refresh ทุกครั้งที่จบซีซั่นนะครับเจ็ด เพิ่มสองภารกิจนะครับภารกิจฆ่าหลอดนะครับการฆ่าหลอดและการกิจกรรมฆ่าเต่ามีกิจกรรมฆ่าหลอดฆ่าเต่าด้วยโหมด draft pick กำหนดเองนะครับฮีโร่ถูกแบนนะครับจะถูกเลือก แล้วจะแสดงสีเทา อ๋อ แก้ไขบั๊กนะครับ แก้ไขบั๊กหนึ่งนะครับ การแสดงเหรียญรางวัลนะครับสำหรับหีบ รางวัลไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ สอง แก้บั๊กที่ไม่สามารถใช้ฮีโร่ร่วมแรงเมื่อฮีโร่ฟรีประจำสัปดาห์กับฮีโร่พิเศษประจำสัปดาห์ของสมาชิกแสงดาวซ้ำกัน สาม แก้ไขภาพแชร์สีดำ สี่ แก้ไขปัญหาผู้เล่นการต่อสู้ เด้งกลับสู่หน้าหลักครับ เย้กูอ่านจบแล้ว <laughs> แม่งเอ้ย คนขี้เกียจอ่านมาอ่านให้คนขี้เกียจอ่านฟังเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงนะครับ <laughs> ก็โอเคครับ จบคลิปนี้ให้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แม่งดิเฟซมึงแอดอะไรกันนักหนาเนี่ย